โอกาสจุดเปลี่ยนจุดรุ่งโรจน์ นะฮะดวงของคุณจะมีโอกาสช่องทางรายได้ ดวงจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินทรัพย์สินสินทรัพย์ คุณจะมีโชคเงินใครอยากจะขายบ้านขายที่ได้ขาย ใครอยากจะเอาบ้านเอาที่ดินได้เอาใครอยากจะทำงานไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้ทำนะคะทุกประเภทงานอสังหาคุณอาชีพอะไรล่ะ นะคะบางท่านอาชีพรับเหมาก่อสร้างบางท่านอาชีพวิศวะบางท่านอาชีพอะไรอย่างนั้นน่ะคุณได้หมดอ่ะเงินมันมาจากทางนี้ด้วยรวมไปจนถึงทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกขาขึ้นไหมขาขึ้นอ้าว ตัวเองเปิดไพ่ออกมาดีขนาดนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะนี่ลุ้นมากๆนะเชื่อไหม ลุ้นมากๆเลยเพราะว่าอยากจะให้ทุกราศีเลยอะเวลาเปิดไพ่ใหญ่ๆอะนะคะ เปิดปกติเอ่อสิบสองราศีดวงประจำเดือนนะคะไม่ตื่นเต้นแต่พอเวลาเปิดไพ่ใหญ่ๆจะลุ้นมากๆส่วนตัวถึงแม้ว่าส่วนตัวจะเปิดมาไม่รู้กี่พันคลิปแล้วก็ตาม นะคะอ่าชาวราศีมีนจุดเปลี่ยนแปลงนะคะสังคมเดิมๆจะไม่ใช่อีกต่อไปคุณอาจจะได้พบปะสังคมใหม่ๆคนรู้จักใหม่ๆนะคะอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะอะไรอย่างนั้นด้วยใครที่มีปัญหากับคุณเอาไว้ ก็หมายถึงอะไรล่ะ ก็ต้อง แยกย้ายต่อกันนะคะแยกย้ายต่อกันเพื่อโอกาสใหม่ๆค่ะเพื่อสังคมใหม่ๆนะคะแต่ก็ควรระวังนิดนึงว่าช่วงดาวย้ายใหม่ๆอ่าใครที่มีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้นะคะออกจากสังคมเดิมออกจากงานเก่าๆออกจากงานเดิมๆเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความเจริญบางท่านกำลังกำลังบางท่านคิดตัดสินใจอ่ะฉันอยากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวก็มีส่วนบางท่านได้งานใหม่โดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถ งานสายวิชาการต่างๆมีความสำเร็จด้วยดีค่ะมีความก้าวหน้าด้วยดีใครจะสอบสมัครขั้นตำแหน่งโอกาสก็มานะคะใคร อยากจะสอบราชการ โอกาสก็มานะคะโอกาสก็มาด้วยส่วนบางท่านค่ะนะคะบางท่านกำลังจะมีโอกาสได้เปิดธุรกิจใหม่ๆลงทุนใหม่ๆได้เป็นเจ้าของกิจการใหม่ๆได้เป็นเจ้าของที่ทำกินใหม่ๆโอกาสมาบ้านใครต้องการบ้าน ได้บ้านสำเร็จ นะคะใครต้องการขายบ้านได้ขายบ้านสำเร็จ ใครที่มีปัญหาธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกก็ต้องมีการจัดการสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีจุดเปลี่ยนแปลงจุดพลิกผันจุดพลิกชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยค่ะนะคะ ดาวราหู